ครับสำหรับ EP นี้นะครับ EP ที่ 15 แล้วนะครับ ก็เตรียมพ้นสภาพนะครับ เตรียมพ้นสภาพเนี่ยก็จากภาพประกอบ นะครับ ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าการพ้นสภาพก็คือ การสิ้นสุดสถานะสมาชิกนะครับ ซึ่งมันมีหลายอย่างมากนะครับ ก็มีทั้งพึงประสงค์และไม่พึงประสงค์นะครับ ก็เอาเป็นว่ามันเป็นช่วงที่เราจะสามารถถอนเงินกบข.ออกมาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเกษียณลาออกอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า มีเหตุให้ต้องออกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมจะบอกว่าหลายๆ ครั้งนะครับ เหตุผลความจำเป็นเนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วมันตอบยากมากนะครับ อย่างตัวอย่างที่พี่ท่านนี้ส่งมานะครับ ก็บอกว่า จะไปอยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ภายใน 1-2 ปีเขาก็มีการวางแผนนะครับ แล้วก็ อยากจะ เขาเรียกนะครับ อยากจะเอาเงินไปเคลียร์หนี้สิน ควรปรับเปลี่ยนแผนยังไง นะครับ ซึ่งสิ่งตรงเนี้ยผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ ที่มันจะตอบตรงๆได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีใครรู้นะครับ ว่าหุ้นมันจะขึ้นมันจะลง ถ้าพี่ท่านนี้บอกว่ามั่นใจว่าหุ้นขึ้น ผมบอกว่าถ้างั้นพี่ตราสารทุนได้เลยนะครับ ถ้าพี่มั่นใจว่ามันขึ้น แต่ ถ้าท่านบอกว่าไม่รู้ว่าหุ้นจะขึ้นหรือลง มันก็ตอบไม่ถูกครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้แผนลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราใช้ตราสารทุนถ้าหุ้นขึ้นโอ้โหบวก 10% 20% แต่ถ้ามันตกมันก็เป็นตัวเลขติดลบที่เท่ากัน ท่านจะทนไหวไหมนะครับ แล้วที่สำคัญท่านบอกว่า 1-2 ปีจะต้องใช้เงินแล้ว ในการเคลียร์ยอดเนี่ยครับ ผมบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆ หรืออาจจะสำคัญที่สุดด้วยซ้ำนะครับ ในการเปลี่ยนแผนก็คือ ถ้ามันเปลี่ยนแผนแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด นะครับ พูดง่ายๆคือหุ้นมันตก วันที่เราพ้นสภาพเนี่ย แล้วเราจำเป็นต้องใช้เงินนะครับนี่อะไรจะเกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหาเพราะอะไร เพราะเราจะต้องใช้เงิน ดังนั้นเนี่ยหุ้นมันจะขาดทุนเท่าไหร่เราก็ต้องขาย ยังไงเราก็ต้องถอนนะครับ มันก็กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราหวังไว้ว่าเฮ้ยเราจะมีเงินก้อนเต็มเม็ดเต็มหน่วย มันก็อาจจะไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องคิดให้ดีนะครับ แล้วสิ่งที่ผมบอกว่าเป็นความเสี่ยงสูงสุดก็เรื่องนี้ แต่ในทางตรงข้าม ถ้าท่านเตรียมตัวมาดี ท่านวางแผนมาอย่างดี วันนี้ท่านพ้นสภาพบอกเอ้ยมีก๊อก2อยู่ก๊อกกบข.ไม่เป็นไร ติดดอยเหรอปล่อยมันไป เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บเกี่ยวเต็มเม็ดเต็มหน่วย พูดง่ายๆคือท่านมีก๊อกสำรอง ท่านมีเงินเก็บฉุกเฉินอะไรก็ว่าไปนะครับ พอวันที่ท่านพ้นเกษียณ ท่านเอาตรงนี้มาใช้ก่อนนะครับ หรือเรามีบำเหน็จบำรุงชีพ อะไรนะครับ งวดแรกได้ 200,000 เนี่ย แล้วก็อีก 65 ได้อีก 200,000 เลยเนี่ย ท่านใช้ก๊อกพวกนี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านติดดอยกบข.เนี่ย ท่านก็ปล่อยให้มันรันไปนะครับ ซึ่ง ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคำถามนี้นะครับของเวลามีคนชอบมาถามว่าใกล้จะเกษียณแล้ว ใกล้จะพ้นสภาพแล้วใกล้จะลาออกแล้วใช้แผนไหนดีผมบอกเลยว่ามันไม่มีใครตอบท่านได้ครับท่านต้องตอบตัวท่านเองแล้วความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแผนกบข.ช่วยท่านได้แค่ ครึ่งเดียวนะครับเพราะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์ตลาด เป็นการคาดการณ์เศรษฐกิจว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงตรงนี้แหละครับไม่มีใครตอบได้คนที่ตอบได้ ผมว่าไม่มีนะครับเขาทำได้แค่คาดการณ์นะครับผมก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ใกล้จะพ้นสภาพและวางแผนนะครับสำหรับคนที่จบใหม่ นะครับหรือว่ายังมีเวลาเตรียมตัวอีก5ปี10ปีนะครับจำไว้นะครับ การเร่งกำไรหมัดหนักที่สุดนะครับก็คือตอนที่เราจะเกษียณถ้ามันมีวิกฤตแบบนี้ แล้วถ้าเกิด มันมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเข้าผิดจังหวะติดดอย นะครับ การที่เรามีเงินเก็บจะเป็น ทางสำรองที่จะทำให้เรายังสู้ต่อไปได้นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ